รับยังไง
รับเขาพี่ก็รับถ่ายวีดีโอให้พี่หน่อยจุ๋มถ่ายไปเลย
คนคนตัดเขาก็กินนมบำรุงก่อน อันนี้อ่ะอยากดูก้อยเอาไปถ่ายเลยเออดูพี่ก็ได้ขึ้นแล้ว
เป็นรุ่นไหนเฮ้ย
นี่อ่ะละเริ่มเริ่มเริ่มต้นเลย เออ
เอาดีๆนะเฮ้ยแก่นะ
ได้บอกออกวะ
อ่า
โอ้อย่าตกนะ
เอออ่ะละ
อย่าบอกได้ทำ
ไปถ่ายตรงนู้นเปล่าเนี่ยเนี่ยอ่ะละก้อยอยู่ข้างหลังเขามองไม่เห็นหรอกเนี่ยได้แล้วลุง
เอา
อืมไปข้างนู้นไปข้างนู้นไปดูก็ถ่ายข้างนู้น เออเห็นป่ะ
อุ้ย อุ้ย
เห็นป่ะ
อนุญาต
อย่างนี้แล้วอย่างนี้เออดูงี้
จะรับบ้างใครจะรับบ้าง
ต้อง ได้มาถ่ายวิดีโอตรงนี้เออเนี่ยเห็นป่ะ
จุ๋มถ่ายวิดีโอเลยนะ
อ่าถ่ายเลยเนี่ยเขาเดินมาแล้วข้างล่างรับตึก
ไปตัดง่ายแต่
เออ
โอ้โหเห็นป่ะต้นสูงก็ยิ่งลำบาก
อืม ใส่มีด
เนี่ย
นี่การรับ
คนคนอยู่ข้างบนน่ะเขาต้องดูทุเรียนเป็นว่าแก่หรืออ่อน
ไหนมาเอ้ยสอบมันรับให้ลอง
เอออ่ะ
เฮ้ย
เออ
พี่เนี่ยอาชีพเก่าพี่นะอ่า
ค่อยรับอ่ะ
นี่
เนี่ย นะ
เก่งจังนะ
นี่นะ
เก่ง
ต้นมันต้นมันเตี้ยถ้าต้น
เอาใครอยากรับมั่งมา
อาว่า
อยาก
มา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 ไอ้ก่อนลองรับไงอ่าถ่ายถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเขาอยากรับทุเรียน
ไป เขาอยากรับบ้าง
เดี๋ยวอยากลอง
อันนี้เหลือรับง่ายนะต้นมันต่ำ
ต้นมันต่ำรับง่าย
เออเต้ลองดิออกน้องมีนออก
ขั้วหักนะขั้วหักไม่ได้
เอออย่าให้ขั้วหัก
เอาแม่
ขั้วหักนี่ราคาไม่มีราคามันตกไป
อืม อันนี้ของใครอะจุ๋ม
ทำไงอ่ะของพี่ร้อน
อ๋อ
อ่าเนี่ย
เออ
เต้ลองอ่ะเต้ไป
จุ๋มจุ๋มก็จะลองมากหนูไปถ่ายข้างนู้นมาก้อยเห็นหน้าป่ะ
แล้วหย่อนแขนลงมา
โอ้โห
อย่างเงี้ยไปไปถ่ายข้างนู้นป่ะมานี่มา
อย่างนี้
ทำไมอ่ะไม่กล้า
อันนี้มา
เออ
อ่า
ต้องลูกเหรอระวังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลอยมา
อ๋อลูก
ไม่
ข้างนี้
ลูกใหญ่ไม่ได้หรอกลูกใหญ่เดี๋ยวมันหนัก
บอก
อ่า
เนี่ยลูกใหญ่เนี่ย
เออลูกใหญ่ๆเพิ่ม
สี่ห้าโลมันลงมาก็เป็นสิบโล
เดี๋ยวให้พี่เอาลูกเล็กๆอะจุ๋มมา
ลงมาถึงเราก็สิบโลรู้ป่ะ
เห็นป่ะอืม
ตอนหนักมันตลอด
ถ่ายเดียวป่ะเออเออเออ
ถ่าย
ใส่โอ้ยพี่ด้วย
เออ จะไปดู
เนี่ยนะ ก็วิดีโอ
ของของพี่อันไหนไม่รู้ยังไม่อันนี้เหรอยังไม่ได้ถ่าย
วิดีโอได้
อืม
เลย
ลูกลนปอกนะ ทำไมอ่ะ
เอาละเออเดี๋ยวลูกเล็กๆนี่นะ เราก็ตัดโยนลงมาเราก็สอบเราก็โยนขึ้นไปเงี้ยโยนไปรับแล้วเนี่ย แล้วก็หย่อนแขนลงมาอย่าไปเก๊กไว้ แล้วว่า
ก้อยนี่ผมแม่เป็นวิดีโอเปล่า
เอามาโยน ไปใต้ต่ำๆเอาให้น้องเขาต่ำๆปัดกระสอบขึ้นไป
ก้อยดูดิมันมีเสียงแวบๆป่ะ เดี๋ยวนะฮะมีป่ะ อ่า ไปกระสอบขึ้นไป
ปัดกระสอบขึ้นไปแล้ว
อ่ะ
ปัดขึ้นไปเต็มที่เลย
อ่ะเดี๋ยวแม่ เออ แล้วตวัดเขาจะปล่อยตวัดตวัดอะไรตวัดกระสอบ
ตวัดเนี่ยสอบขึ้นไปอย่างเงี้ย หมดยัง เอาลงมาแก่ลงมา
ไม่โกหนูใจเท้า
เอาแก่ลงมาเอาหมดต้นใหม่
เออเดี๋ยวมาดูกัน
ว่า ว่ามันแกมันอ่อน
อ่า
เดี๋ยวจะนานนะ หนอกกันได้ค่ะ
แก่เอาแก่ลงมา
ตัดเป็นจะง่าย
อ่า
อืม
ง่ายก็ไม่ยากหรอก
ของมาล่องบ่
เรื่องมันเหลืองเหลือง
ลงเตะนะ
ก้อยก้อยถ่ายวิดีโอใหญ่เลย
เดี๋ยวเตะมาแล้ว
เตะปวดนะเพราะหนามหมอนมันปวด
อะจุ๋มนี่ข้างหลังจุ๋ม
อ้าวหนูหันมา ตัดลองดู เราบนตัดตัดแล้ว
ไล่แถวนี้ไล่ไล่แถวนี้ไปเหรอ
พี่ทำที่นี่มานานยังพี่
เขาวาง
เพิ่งมาท เพิ่งมาทำนะครับ
ขอรับก็ได้แล้วแหละใครจะอยากลองรับอ่ะ
รับดิเต้ลองรับดิบอกพี่เขาบอก
มีรับ มีรับ
บอกให้พี่เขาลูกเล็กๆให้เรารับ
รับป่ะ
เขาสามารถรับค่ะ
เอาลูกเล็กใครอยากลอง มา
อ๋อถ้าสวยก็กิโลยี่สิบเก้าบาทนะจ๊ะ
เอาลอง
เบอร์สวยอะค่ะลงกล่อง
ลองดิเต้ฮะ
ไหนมาลองดิ
มา
อ่าเราจะไปต้นต่อไปนะคะ
อันนี้ ไหนช่องไหนเนาะ
ต้นต่อไปนะคะ
เอามา
เอามันหน่วยนึงมันได้หลายโลด้วยกันเนาะ
เนี่ยค่อยๆรับเนี่ยเอาฝึกไว้เผื่อจะได้มาทำ
โอ้
<laughs>
ย
ฮ่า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 
เออจุ่มถ้าคนโยนก็ต้องหลัดกระสอบขึ้นไป
คนโยนเขาก็จะหาช่องให้เราเองล่ะ
โอ้ยอืม
คนตัดก็จะหาช่องให้เราเองว่าช่องไหนมันว่างก็ก็จะส่งให้เรา
เด็กเด็กเด็กรับทุเรียนครับเนี่ยเด็กรับทุเรียน
บุ๋ม บุ๋มรับทุเรียนบ้างเปล่า
มาผมนะ
โอ้ยแม่อย่าเลย
ก้อยรับเปล่า
ไม่กล้า
อืมแล้วตัดจากไหนเราก็วิ่งหาช่อง ช่องไหนว่างเราก็ไปช่องนั้น
จุ๋ม
ใช่
จุ๋มเมื่อกี้จุ๋มรับไปแล้ว
จูรับไปแล้วแต่ไม่ได้
เสียราคา
ร้อนนะ
จุ๋มรับทุเรียนค่ะ อืม
รับมาอยากรับถูกไหม
ตัดโยนลงมา รับอืม
รับง่ายสูงเนี่ยเหวี่ยงกระสอบขึ้นไปเงี้ยสูงเนี่ย
เออกำลังให้อยู่ในร่ม
แล้วก็กระสอบมันจะตีพับมันเองเลยเราค่อยหย่อนลงมา
อืม มือสั่น
สูงสูงอ่ะบอ
เออ
ยัง
เขาดูเขาดูอ่อนแก่ด้วย
คนโยนก็โยนไปช่องไหนอ่ะห้องนั้นอ่ะห้องไหนอ่ะไปโยนมา
เออ
เนี่ย
นี่วาง
ง่ายเนาะ
คนตัดเขาจะโยน
ดูง่ายเหรอ
ง่ายเนาะ ดูทำง่ายจัง
เออ
เออ ห้ามทำงวงหัก
ลอง ลองอีกครั้งอ่ะโอ้ย
หมดครับ
อ่าหมดแล้วอันนี้คือรุ่นหลังนะคะ
หมดอ่ะ ต้นนู้นต่อไป
ที่เหลือบนต้นรุ่นหลัง อันนี้รุ่นนี้แก่
ต้นนู้นต่อไปเขาไล่มันเรื่อยๆเรื่อย
คนตัดเขาดูทุเรียนว่าแก่เขาก็ตัดลงมา
อะไรสุดา
คุณสุดาโออารี
อันนี้เราไปต้นต่อไป
ๆเราก็ตัด
ทุเรียนของเรากำลังรุ่นสาวนะคะแปดปีที่แปด
อ่ะสูง นั่นนะ
จุ๋มจุ๋มจุ๋มจะรับทุเรียนนะจ๊ะดู
เอาลูก
เอาลูกจอยๆหน่อย
จุ๋มรับทุเรียน
เอาเอาเอาอย่าสูง
จุ่มรับเลย
อย่าสูง
อ่ะจุ๋มจะรับทุเรียนแล้วนะคะ
อย่าสูง
ดูจุ๋มดูจุ๋ม
อย่าสูงนี่
ดูดูท่ารับของจุ๋ม
โอ้ยเอาลูกใหญ่ๆเลยเอาลูกใหญ่ๆ
จุ๋มมากอย่าเพิ่งวะอ่ะอย่าเพิ่งเออเฮ้ยจับให้แน่น
เอา
จับให้แน่น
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 ระวังเล็บจะหัก
อ่ะจับให้แน่นนะจุ๋มห้ามปล่อยกระสอบ
จับให้แน่นเลย ลูกเล็กหน่อยเนาะ
รถเออเออ
ไม่เอาแล้ว ไปเล่าเลยเนี่ย
ลูกเล็กๆหน่อย
อ่า
เนี่ยนี่ก็โอเคนะ
เอออ่ะโหไม่เมื่อกี้ไม่เอาลูกเจ็ดกิโลให้จุ๋มนะ
เดี๋ยวลูกนี้ลงมาก็เจ็ดแปดโลแล้วเนี่ยเพราะว่ามันสี่โลก็ลงมาก็แปดโล
เออ
ขอลองดูดิ ไปดิเตะไป
เออ อืมนะ
มันไม่ยากหรอกรับเป็นอ่ะ คนตัดเขาเขา
ลองดูรับได้เปล่า
เขารับได้แต่รับน้ำหนักไม่ได้
อ่า
อ่าคนคนคนเก็บทุเรียนมาแล้ว
เจ๊ลองดู
คนเก็บทุเรียนมาแล้ว
อ่ะ
เจ๊เดียวก็ยังดี
เอาไปขอไปลองไป
วันนะ อืม
ก็อยากลองเก็บ
อืมอ่าคนเก็บเออมา
นะ
อืม เก็บทุเรียนใส่เข่งเขาตัดงวงตัดลูกเนี่ยเขาตัดไปสองต้นเลยพร้อมกันอืม
ถ่ายวิดีโอไว้เนาะ ครับ
อ๋อลืม
เออถ่ายวิดีโอจ้ะ ถ่ายวิดีโอปะ
ถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน
อะไรอยู่ครับ
อืม โยนลงมาแล้วตืบนี่วาง
ว่ากว่าจะได้ทุเรียนมากินแต่ละลูกมันเหนื่อยนะ
ใช่อืมเห็นป่ะ
มันไม่ง่ายนะ
ไปดูเออไปเปิดก็ดู
ไอตอนย่น
ไอ้คนกินก็บ่นว่าแพง
ใช่เนาะลำบากนะ ค่าปุ๋ยค่ายาค่าลูกน้องนะ ค่าตัดอีก
มีคุณตัดวันเท่าไหร่บอกเขาดิ
<laughs>
เจ็ดร้อย
โอ้
โอ้ย
ยเดี๋ยวหนูมาเก็บให้วันละพัน
อ้าว อย่างเราเจ็ดร้อยเราขึ้นไปดูทุเรียนเราก็ดูเป็นเขาต้องดูว่าทุเรียนว่า
พี่ร้อน
นะ
แก
เอาไหมเดี๋ยวหนู่เดี๋ยวจุ่มมาเก็บให้วันละพัน
คนรับนี่วันเท่าไหร่
วันละพัน
นะ
จุ่มคนเดียวพันหนึ่ง
คนรับเท่าไหร่รู้ป่ะ
คุณรับแปดร้อย
วันหนึ่ง
แปดร้อย คนรับ
คนคนตัดเขาจะตัดเขาจะดูทุเรียนเป็น
เอาจมไปแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจุ๊บ
ดูเหมือนจะง่ายเนาะ
มันง่ายจมมันไม่ยากเออ
อ่า
มันหนัก
รอบๆครับ
อ่าหมดแล้วค่ะที่เหลือ
เวลาเนี่ยเก๊กไว้เนี่ยมันก็ตึ๊บ
ที่เหลือคือหมดแล้วจุ๋มตอนนี้หมด
นี่ รับปุ๊บ หย่อนลงมาเงี้ย
ที่เหลือคือรุ่นหลัง
จับแน่นๆเงี้ย
อืมอ่ะพี่อ่ะ
จุ่มมีอะไรจะเอาไว้เอาได้ไว้
ถ่ายว่าอันนี้ถ่ายวิดีโออยู่
โอเค
ไขมันออกหมดแล้วไขมันออกหน้า
ใครจะรับอีกคนครับ ลูกเล็กให้เขารับหน่อยนะน้อง
อ่ะจุ๋มจับจับจุกให้แน่นๆเลยห้ามปล่อย
แน่น
เออ
โหพี่ก็พี่จับแต่ลูกใหญ่ๆ complain complain
โอ้โห เอา
เอา
เออเก่งเก่ง
โอ้ใหญ่กว่าหักนะ
เอออย่าทั่วหางวาง
หักตัง
เสียวมือ
อ้าว
โอ้ถือถือมือจะของได้ไหม
เดี๋ยวเนาะ วางนะ
รถไอ้ตัวลองมา
บ้าบ้าบ้า
ลองมาลองมา
ลอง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 จับจับแน่นๆไว้เวลา
ลองลองลอง อ๋อ
เดี๋ยวแน่ๆ
เขาโยนมาพวกเราค่อยสะบัด
โยนเออสะบัดเลย
สะบัดกระสอบเข้าไปรับ อ่าอ่าดูเขานะ
เออ
พอเขาปล่อยปุ๊บตวัดเลยนะอ่าหนึ่งสองอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เย้
เออ
อ่ะเอองั้นนะ
เอ อ
เฮ้ยเป็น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 
ค่ะ อย่าอย่าให้เอองั้นแหละอย่าให้เอออย่าให้งวงหัก
เออ ตะบัดแน่ตะบัดแห้งๆ
อย่าเพิ่งเขาปล่อยมาแล้วค่อยตวัดออกไปเออมันจะติดกระสอบเลย
ย่างเข้าไปเออ
มาดูทุเรียนมาดูทุเรียนเป็นเขาจะดูว่า ดูสีไงดูหนามดูอะไรอย่างเงี้ย
ไปไปนู่นดิ
มามาส่ง หนามันเต็มไม่เต็ม
โอ้
หาช่องลง
ไปห้าง
โหหนามมันสีมีอะไรแก่อะไร
ไปห้างคุณที่ละ
หาช่องลงเลยทั้งคน
ก็ดูเป็น มันห่างแค่ไหน
หาหาช่องหาช่องหาช่อง
หาช่องนะดูช่องนะ
อย่างนั้นนะครับ ดูช่องนะ
อ่าในช่องเดิมอ่ะ
เดี๋ยวประทะประทานแล้วเราต้องโหลดหนีนะเอ้า
อ่าหนึ่งสองสาม เออเก่ง้มากเลย
เย
เจ็บว่า
ไม่ได้การมูมันเนาะงานเนี่ย
เอาไปทางนู้นเลยนะไปทางนู้นไปเออไป อืมเจ๋งเนี่ย นู่นไปนู้นเขาตัดเลย
ไปสวัสดีแรง
ไม่เคยเห็นวะ เนี่ยอันนู้นมันกี่เขียงนี้เสียค่ะ
เต็มไปร่อง
มาลองลองมาอ่าถ่ายวิดีโอให้
ไปว่าอยู่แล้ว
มันเป็นตัวอย่างวะ
บ่ เจ้าย่านตึกหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งหมากมันเลยล่ะ
ดูเต้ครับ
ตรงนี้
จะครับโอ้โห โอ้โหหัวเราะทำไม
ยังพี่ หมดแล้วมั้ง ผมว่าแล้วมาดูเป๊ะ
เพื่อเด้
ตั้งวีโอไว้อยู่ใช่ไหม
มันก็ถ้าถ้าถ่ายโอไฟมันจะกระพริบแดงๆเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ ทำไม่เลยก็จะบอก
โหจิ๋ว
แก่นะ
ทุเรียน
เก็บทุเรียนครับ
บ่ฮ้อน
ใหญ่เอาหมดนะเฮ้ย
หอนตะสันดำมันเลย
ร้อนร้อน
ลองชอบฮะ
แก่ไหม อ่าจับลงมา โอ้เนี่ยพี่เลี้ยงตัดทุเรียนละอืมแก่แล้ว
อ่า
มาวางตรงนี้ไม่ถ้าไม่วางอย่างนี้มันว่ามันติดแล้วเนาะแกะลำบากเนาะ
ติดเหมือนมีคนเก็บ
ต้องหาเข่งมาใส่ เขาจะทิ้งไว้เข่งละสองต้นสองต้นสองน่ะเขาจะวางในเข่งเลยก็โอเคนะพี่
เก่งเลยเออ
มา
เออ
ไม่ต้องทนได้
ละไปพอแล้ว
เออ จุ๋มค่ะ
ร้อน เออลงมาเย็นแล้วเนี่ยชื่นใจ เออ
อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตก
มาแล้วครับ
นี่อ่ะตรงนี้นี่
รักมัธยมให้ลงมาอีกแล้วนะคะ
ทำนี่ แล้วขึ้นมา
ระวังนะ อย่าเพิ่งตะวัดขึ้นไปให้เขาเรือลงมาก่อนตะวัดกระสอบแล้วเออ
โอ้
งง
เสียของเสียของ
หักปะ
อ่ะ
เหรอ
พวกหักมันจะเสียราคาเลยนะ
เอาใหม่เอาใหม่ ค่อยๆตวัดค่อยๆตวัดกระสอบ
ไปตวัดตวัด
อ่าหนึ่งสองสามเออ
ขานี่ก็ เรถข้างหลัง
เออ
ทางขาไว้ ปึ๊บ
เออให้มันรอดให้มันรอดใต้ขาไว้เออ
เวลามันหลุดก็รอดหว่างขา เป็นสีร่างมัน
แถบนี้จะเป็นทีหลังครับ
เออรุ่นนี้หลัง
เออลมเย็นดีนะ
อ้าว มาถ่ายเราทำไม
โอ้ลมเจ้า
เออมือตัดมือตัดเออมือรับ
ไป
ไปไปเที่ยวน้ำตกกันดีกว่าน้ำตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับตัวหนึ่งกัน
กำลังขยันกันเลย
ดูนะครับไอหมูตอนมันจะรับทุเรียน เป็นเด็กฝึกงาน
งานนี้
ฝีมือไม่ได้เรื่องเลย
โว้ย รอนะพี่
เอ้าสะบัด
โอ้ยเว้ยเว้ยเว้ย
โอ้
สะบัด สะบัด
โอ้ยเก่งเหรอ
อันนี้ใหญ่นิดนึง
หนักมึง
สะบัดขึ้น
<laughs> โอ้ฝีมือใช่ปะ
จะเก็บทุเรียนอนาคตในอนาคต ฟ้า
บัด
มีอย่างงามที่เขาเรียนหลาย
แมนเนาะ
หือเสียงหัวเพิ่นนะ
บัด มาทางนี้ครับ
ตรงนี้พี่
ผมว่าหรือว่าเป็นผมที่ว่าต้องไปเที่ยวแบบน้ำตก
เต้อยู่นะ อยู่นะ
ให้บ้านเท่าไหร่เนี่ย ต้องถามลุงปั้นกัน
เขาไปหมดแล้ว
ไปกันไปที่ละ
สบาย
ไปเจ๊
ปะ
เอาพี่เดี๋ยวให้หนึ่งคนครับ
ขอบคุณค่ะพี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ลูกชายยังไงเนี่ย
พอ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 
รอไป
เจ็บแขนไหมทำยังไง